สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ มิ้นอยู่ที่ย่านเกษตรนวมินทร์โครงการนวมินทร์ซิตี้อเวนิวเฟสสองวันนี้เราจะมาร้านทำเล็บกันชื่อร้าน Her Nail Studio เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะเราถึงแล้วนะคะทุกคนร้าน Her Nail Studio เราจะเข้าไปดูกันว่าร้านน่ารักมากแค่ไหน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาถึงแล้วเราก็มาเปลี่ยนรองเท้ากันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสามโปรแกรมด้วยกัน โปรแกรมแรกเลยก็คือทาเล็บเจล แล้วก็โปรแกรมที่สองนะคะจะเป็นการ lifting ขนตา lifting ขนตานี่ก็จะเป็นการดัดขนตาถาวร เนื่องจากว่ามิ้นทำงานเป็นแอร์เราต้องดัดขนตาไปทำงานทุกวัน เป็นคนขนตาหนักเส้นใหญ่ดัดไม่เคยอยู่เลย วันนี้เราก็จะมาดัดถาวรกันไปเลย ส่วนอย่างที่สามนะคะก็จะเป็นการแว็กขนหน้าแข้งปิดนานมากจ้าแม่หญ้าขึ้นเต็มขาและเดี๋ยวเราจะมาแว็กขากันค่ะวันนี้อ่าเราเจอแล้วนะคะก็จะเป็นห้องแว็กแล้วก็ห้อง lifting ขนตาเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็จะมา lifting ขนตากันแล้ว ความพิเศษของร้าน Her Nail Studio นะคะ ก็คือว่าร้านนี้นำเข้าน้ำยา lifting ขนตาจากเกาหลีเลยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ไม่แสบไม่คันไม่ระคายเคืองนะคะ ไม่แพ้แน่นอนค่ะสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายกลัวแพ้ก็สามารถมาลองกันได้ที่นี่เลยค่ะ แล้วเราก็ lifting ขนตาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักไหมคะ มามามาค่ะ ตอนนี้เรากำลังเลือกสีเล็บเจลกันเลย เราจะมาทาเล็บเจลกันต่อเลยนะคะ ร้าน Her Nail Studio เนี่ย ราคาเล็บเจลเนี่ยเริ่มต้นแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง แถมมีสีออร์แกนิกให้เลือกมากมายเลยด้วย แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะถ่ายรูปเช็คอินเพจร้านเนี่ย รับทันทีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อพันลดหนึ่งร้อย ซื้อ สองพันลดสองร้อย คุ้มมากแม่ไม่มาคือพลาดมาก คือปังมากร้านนี้เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลย เอาละค่ะ พี่ๆเขาพร้อมเสิร์ฟความสวยให้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเล็บของมิ้นก็คือเล็บธรรมดามากแบบปังๆพังๆอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวทำเสร็จเรามาดูกันว่าสวยขึ้นมากแค่ไหน ไปดูค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรากลับมาอยู่ที่ห้องแว็กอีกครั้งนะคะ โดยเราจะมาทำการแว็กกันนะคะ ร้านนี้นะคะก็จะใช้เป็นแว็กแบบแว็กร้อน ซึ่งตรงกับความชอบของมิ้นเลย คือมิ้นเป็นคนชอบแว็กแบบร้อนเพราะว่ามันง่ายแล้วก็เร็วนะคะเดี๋ยวนี้พี่ช่างก็กำลังเช็ดขัดทำความสะอาดกันอยู่ เดี๋ยวจะลงแว็กร้อนกันต่อค่ะ นี่นะคะเล็บเจลสีเขียวของเรา สีเขียวเหนียวซับปะล่าลายหินอ่อนด้วยนะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาดูขาจ้าแว็กมาจ้าไม่มีอะไรแล้วเนียนกริบ ส่วนเล็บเท้าเลือกเป็นโทนเขียวเหมือนกันแต่เป็น glitter เพื่อความฟรุ้งฟริ้งโหยคุณผู้ชมคะตอนแรกเนี่ยลืมบอกไปว่าร้านเนี้ยเขามีมาตรการ safety ที่แบบสุดปังมากก็คือเข้ามาอย่างแรกเลยคือเขาก็จะมายิงวัดอุณหภูมิก่อนว่าอุณหภูมิเราถึงเกณฑ์ไหม แล้วก็อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นเจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะ มาล้างมือฆ่าเชื้อกันก่อน ส่วนอย่างสุดท้ายนะคะอย่างที่สามก็คือการเช็คอินและเช็คเอาท์กับเว็บไทยชนะสำหรับใครที่สนใจจะมาเสริมสวยกันแบบมิ้นเลยนะคะ หาได้ง่ายๆที่ร้าน Her Nail Studio ตั้งอยู่ที่โครงการนวมินทร์ซิตี้อเวนิวเฟสสองใกล้ๆกับตลาดหัวมุมนั่นเอง ส่วนใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถกดได้ด้านบนเลยจ้า Her Nail Studio จ้ะบ๊ายบาย